อีกหนึ่งความน่ารักกันบ้างคุณผู้ชมนะครับสำหรับครอบครัวของคุณก้อยรัชวิน แล้วก็คุณตูนบอดี้สแลมนะครับงานนี้น้องทะเลหัวเราะเก่งนะครับยิ้มตาหยีคุณผู้ชมเหมือนพ่อตูนตอนเด็กๆเลยนะครับเรียบง่ายแต่มีความสุขจริงๆนะครับหลังจากที่น้องทะเลนะครับลูกชายคนแรกของคุณก้อยรัชวินแล้วก็คุณตูนนะครับมาเติมเต็มเรื่องราวชีวิตของครอบครัวนี้ให้มีรอยยิ้มมากยิ่งขึ้นนะครับและเมื่อลูกชายเนี่ยมีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยก็อดที่จะสุขใจไม่ได้คุณผู้ชมอย่างโมเมนต์ล่าสุดที่เขาโพสต์ผ่านทาง
อื ม เออฮะ อืม
อินสตาแกรม ส่วนตัวเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูนิดนึงให้ดูเป็นคลิปเลยดีกว่า นะ
story อ๋ออินสตาแกรมใช่ไหม
ใช่นี่นี่นี่ นี
ดูดีดิ้นแดวแดวแดวอ่ะ
่ นี่ น่ารัก
ฝันว่าหน้าเหมือนคุณก้อยนะ
หน้าเหมือนใครเธอว่าเนี่ย
ฉันว่าหน้าเหมือนคุณก้อย
เนี่ย เนี่ยเนี่ย
เอ๊ะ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 ทะเล
เออ น่ารักมาก
เวลาเขาเล่นกันเนาะคุณพ่อคุณลูกเนาะ
เนาะน้องทะเล ตายแล้วฉันอยากมีลูกจังเลย
เออเอาเลยเธอ
<laughs> เออนะครับแล้วก็อย่างโมเมนต์ล่าสุดเนี่ยอย่างที่บอกไปคุณผู้ชมก็โพสต์ลงผ่านทาง
ค่ะ
อินสตาแกรม นะครับก็ถือว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักน่ารักของลูกชายกับคุณพ่อนะครับงานนี้ก็โพสต์ลงทั้งคุณตูนแล้วก็คุณก้อยเลยรายการของเราก็เก็บโมเมนต์น่ารักน่ารักแล้วก็เป็นคลิปวิดีโอที่เขาโพสต์ผ่านทาง
อืม
อินสตาแกรม เนี่ยมาฝากคุณผู้ชมกันเอาจริงๆนะ คือด้วยวัยด้วยอะไรแล้วก็มีลูกเวลานี้เนี่ยมันกำลังดีพอดี
มีลูกเมื่อพร้อม
ใช่แล้วก็เป็นลูกชายคนแรกด้วยคุณผู้ชมมันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่คุณพ่อคุณแม่จะเห่อ เนาะโตขึ้นเนี่ยไม่รู้จะเล่นละครเก่งเหมือนคุณแม่หรือว่าจะร้องเพลงเก่งเหมือนคุณพ่อน้องทะเล
เนาะทั้ง อ่า เออนะเดี๋ยวต้องรอดูว่าจะวากเลยไหมแต่ครอบครัวนี้เนี่ยเขาเลี้ยงแบบอิสระมากๆคือมีการวางแผนว่าถ้าแต่งงานมีลูกก็ไปอยู่ภูเก็ตเนาะย้ายสำมะโนครัวไปเลยนะคะเพราะเดี๋ยวนี้มันบินมาหากันง่ายอยู่แล้วคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายอยู่ที่ไหนก็สามารถมาหากันได้
ครับ ใช่ ง่าย ครับ
แล้วเขาก็คิดเลยว่าลูกอยากเป็นอะไรก็เป็น
เนาะ
เดี๋ยวรอมาดูกันอีกทีว่าลูกชอบอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ นะครับ
นะคะโอ้ยดีจังเลยเอาความน่ารักมาฝากนะอยากไปอยู่ที่นั่นบ้างอยากจะแบบ
น่ารักน่ารัก เนาะ เดี๋ยวนี้เนี่ยดาราเนี่ยย้ายไปอยู่ภาคใต้เยอะนะอย่างคุณคุณ
ย้าย ทะลงทะเลใช่ไหม
คุณแอนอริชากับคุณภูริก็อยู่ภาคใต้
อืม
พี่ลูกเกดเมธานีก็มีบ้านอยู่ภาคใต้เออ
พี่ลูกเกดไง ภูเก็ตอืม
แล้วก็คุณก้อยแล้วก็คุณตูน
นะคะ เนาะคือคือเหมือนแบบการใช้ชีวิตมันดีมัน
ครับ
slow life อากงอากาศเออ
อืม อากงอากาศนะเธอเนาะ
อันเนี้ยสำคัญนะคะแต่ใดๆก็คือมันนี่ด้วยอะไรด้วย
ใช่ต้องมีปัจจัยหลักเลย
เออดูว่าไปแล้วทำงานอะไรได้บ้างนะสำหรับพวกเราอะนะคะแต่ช่วงนี้เนี่ยยุคโซเชียลอยู่แล้วอยู่ที่ไหนก็สามารถทำงานหารายได้ได้นะ
อืม ครับ
ลองคิดดูแล้วกันนะ